สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เป็น มื้อวันพฤหัสเนาะพี่น้องมื้อนี้หิมะตกเบิดมื้อเขาก็เลยสิมาถ่ายบรรยากาศหิมะให้เบิ่งอะนะพี่น้องว่ามันเป็นจังไดเนาะช่วงนี้ข้อยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอปานใดพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีเวลาสิเฮ็ดนะต้องขออภัยหลายๆเนาะเจสสิก้าก็ เฮ็ดการบ้านอยู่เทิงเรือนนะต้องการความสงบว่าซั่นซะสิไปวุ่นวายส่ายผงนำเขาก็บ่ได้เนาะแมทธิวก็ เฮ็ดการบ้านเป็นช่วงๆเนาะแล้วก็เล่นเกมเนาะเบิ่งโทรทัศน์ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งไอ้บรรยากาศข้างนอกว่ามันเป็นจังไดเนาะ นะบรรยากาศกะ มื้อนี้หิมะตกพี่น้องเดี๋ยวไปใส่หมวกก่อนหัวข่อยสิเปียก ไปใส่ <laughs> บ่ลงเจสสิก้าก็ทาสี ทาสีอันข่อยก็เมียนข้าวเมียนน้ำข่อยไปไว้ในห้องนี่ล่ะพี่น้อง เมียนข้าวเมียนน้ำไปไว้ในห้องใต้ละอันใต้อันบันไดนี่ล่ะ เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าอันเดี๋ยวจะสิพาไปจอบเจสสิก้าอยู่จักหน่อย เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกก่อนว่ามันเป็นจังได มื้อนี้หิมะตกตั้งแต่เช้าพู้นพี่น้องแต่ว่ามันก็ตกค่อยๆนะส่ำฝนรินว่าซั่นซะ มันก็ตกลงมามันก็ละลายไปนำเนาะเพราะว่ามันอากาศมันบ่ได้หนาวแรงอะนะมื้อนี้ประมาณ2องศาบ่ มันก็ หิมะตกพี่น้อง
Hello.
Hi.
Hello, YouTube world. Am I on YouTube world land yet?
หิมะ yeah.
Yeah.
เบิ่งพี่น้องหิมะ
It's not really like snow though, is it? It's more like slush.
Slush.
Yeah, when it's like watery, like that. That'll be melting after 3 o'clock.
เดี๋ยวมันก็ละลายเพิ่นว่า มันบ่แม่นไอ้มันอากาศมันบ่หนาวแรงเนาะพี่น้อง มันหนาวแต่ว่ามันเป็น ตกลงมาแล้วมันก็ละลายจังซี้ เนาะ
Watch you don't fall down, darling.
โอเค เพิ่นว่าระวังเด้อสิอั่นมื่นเพิ่นว่า เดี๋ยวมื้อแลงข้อยก็พากันไปย่างออกกำลังกายพี่น้องไปย่างออกกำลังกาย ประมาณ2กิโลนี่ล่ะย่างไปย่างกลับมาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง พี่น้องบรรยากาศเนาะหิมะหิมะตก เบิ่งอัน เอา you open the window เหรอ ฮะ
Yeah, I'm gonna. The only way that that's not making much sense. It must be the downpipe, something stuck in there.
อืม
The water's overflowing and it's about ooh, five.
ออกไปคราวเดียวก็เปียกแล้วพี่น้องเพราะมันเป็นฝน <laughs> ฝนหิมะตก บรรยากาศกะหนาวบ่แห้งดอกพี่น้องหนาวประมาณ2องศา3องศานี่ล่ะข่อยก็สิเฮ็ดข่อยสิตำบักหุ่งพี่น้องมื้อนี้นะเพราะว่าคันแม่นบ่ตำเดี๋ยวมันสิเน่าบักหุ่งข่อยซื้อมาตัดสองหน่วยตัดโดนๆพี่น้องกินกะบ่หมดจักเทื่อเนาะซื้อมาบ่แม่นสิเป็นเดือนแล้วบ่จักข่อยว่าซื้อมาโดนแห้งอะจ้ะ จะสิเน่าแล้วพี่น้อง เพราะว่าข่อยตำกินเทื่อละบ่หลายเนาะกินกับบ่หมดพี่น้องลางเทื่อตำกินกับบ่เบิดต้องได้กินสองเทื่อพุ่นน่ะกินอยู่ผู้เดียวมันกินบ่หมดว่าซั่นซะข่อยก็สิมาล้างน้ำก่อน มันเละหมองมันอันอิหยังล่ะเขาเอิ้นว่ามันคล้ายๆว่ามันโดนน่ะนะมันโดนแล้วมันก็เละจังซี่นะสิมาล้างออกข่อยจะสิมาปอกใหม่หน่วยนี่ข่อยตำกินห้าเทื่อแล้วยังบ่เบิดอยู่พี่น้อง <laughs> หน่วยนี่หน่อยหนึงบักหุ่งข่อยนั่นล่ะเดี๋ยวสิตำบักหุ่งแล้วเหมือนทางอื่นก็สิตกหนักอยู่ดอกเห็นบ่พี่น้องมันโดนหลายแล้วนะมันโดนหลายแล้วข่อยก็บ่ได้ตำข่อยก็บ่ได้ตำกินซุมื้อเนาะก็บ่ได้คิดอยากตำบักหุ่งซุมื้อจังซี่นะคันแม่นกินตำบักหุ่งยามใดข่อยก็นอนบ่หลับพี่น้องเพราะว่ามันร้อน มันมีบักพริกบักหยังจังซี่นะร้อนเหงื่อแตกพลั่กๆกลางคืนนอนมาพี่น้องกินตำบักหุ่งเพราะว่าเราเป็นโรควัยทองกินของร้อนๆบ่ได้จังซี่นะมื้อใดบ่กินตำบักหุ่งก็บ่ค่อยร้อนปานใดคล้ายๆว่าบ่ได้กินของเผ็ดนั่นนะตำออกข้างในก็เป็นทรงสิเละล่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็ยังกรอบอยู่มันก็ยังดียังกรอบอยู่นะบักหุ่งข่อยตำบักหุ่งหน่วยนี่ล่ะมื้อนี้ล่ะพี่น้องบ้านนี้ฮะ What?
I heard the water falling down, you know?
Really?
Yeah.
Oh.
So, what do you think?
ตำแล้วได้บาทนี่เอาคือกระเด็นออกบ่แล้วนั่นน่ะบาทนี่ <laughs> โอ้ยนอสูเอาเฮือนกลัวซุมืออยู่ดอก แต่ว่ามันกบแม่นล่ะ อันนี้อันบักพริกแช่แข็งอะนะพี่น้องมันก็เลยแข็ง <laughs> ว่าใส่อันนี้เข้าไปนำดีกว่า ก็ขอตำบักพริกก่อนพี่น้องบึดหนึ่งตำแหลกแล้วบัดนี้ เรียบร้อย พี่น้องแล้วใส่บะเขือบะเขือนี่ข้อยก็จงไว้ตั้งแต่ข้อยตำเที่ยวก่อนมื้อนี้อันบักหุ่งข่อยมันเละอะนะข้อยก็เลยสิตำให้มันเบิดส่งหลายแม่พี่น้องข่อยสิกินประมาณสองเทื่อพุ่นล่ะหรือสามเทื่อพุ่นบ่จัก <laughs> ใส่บักเขือลงไปแล้วแล้วก็ใส่บักเขือเทศบักเขือเทศลงไป ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายผู้ใดมักหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อพี่น้องแล้วแต่มัก ของอย่างนี้มันแล้วแต่คนมัก ใส่บักนาวลงไป บักนาวก็ซื้อมาจากตลาดไอ้นัดโดนละพี่น้องจะลืมข้าวน้ำก็เบิดน้ำก็บ่ค่อยมีเด้ น้ำอ่อนหรือจังไหนบุ อะไรฟิฟตี้ดับแนวแล้วบ่ลูก spicy มะนาวเฉยๆเลมอน ใส่น้ำปลาลงไป แต่มาน้ำปลาที่บรสมันเป็นเกลืออยู่นี่พี่น้อง ใส่ปลาแดกพันไถ่ลงไป ปลาแดกเลยตำบักหุ่งบ่มีละพี่น้องมันเบิดละ มันเหลืออยู่บ่จังไหนโอ้เหลือเนี่ยน้อยนึง เหลือน้อยนึงก็สิใส่มันไปเบิดนี่ล่ะ สิหลายโพดบ่ ใส่ไปเบิดเทือสุดท้าย เทือสุดท้ายเบิดซุแนวอันนี้ตั้งแต่เอามาจากเมืองไทยพุ่นล่ะพี่น้อง3ขวด100อยู่นี่ก็ขายขวดละอัน5ปอนด์5ปอนด์กับ5 4 20ขวดละ200อยู่เมืองนอกพี่น้องอยู่เมืองไทยน่ะ3ขวด100อยู่นี่ขวดละ200มันนี่ก็สิใส่อีหยังลงไปเขาใส่อีหยังแน่ล่ะโอ้ใส่น้ำตาล มักแนวรสแนวใดก็เติมมาเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่สลด ยวก ยวกยวกยวกแล้วก็ยวกยวกยวก โอ้คงหลายแห่งเนาะบักฮงบักหลายหนึ่งเบิ่ง มันได้บักหลายหนึ่งแหม่บักฮงอันที่ข้อยซื้อมาน่ะข้อยตำอยู่ห้าเทื่อแหม่ บ่ได้แม่นบ่แม่นว่ากินตำยอมเด้พี่น้องตำหลายมันก็กินบ่หมดนะข้อยกินข้าวเดียวข้อยก็อิ่มแล้วแหมกินหลายบ่ได้มันบ่ได้ออกกำลังกาย ข้อยมักตำแหลกๆเลยพี่น้องผู้ใดมักอัน ข้อยมักตำให้มันแหลกๆเส้นอุตัวมันจังหยำง่ายค่ะว่า <laughs> บางคนก็มักตำแบบว่า ให้มันเป็นอหย่างล่ะ ให้มันเข้ากันซื่อๆนะแต่ว่าข้อยมักตำให้มันแหลกๆให้ดูตัวจังซี่นะ สิแซ่บบ่ล่ะหึโอ้ก็เฮ็ดตอนปลาแดกไว้พี่น้อง ใส่ตอนปลาแดกอันตอนปลาแดกอันนี้นำพี่น้องตอนปลาแดกสด การสิบ่คาคอเข้าไปละหึ ใส่ปลาแดกสดนำ <coughs> หอมไหมทิวตี้ หอมไหม Smell nice ไหม ใส่ปลาแดกตอนนำเลย ตำบักหุ่งใส่ปลาแดกตอน ตำให้น้ำมันออกพี่น้อง ชิมเบิ่ง แซ่บแซ่บ หอมปลาแดกตวง แล้วล่ะ <laughs> ตำปลาแดก เอ้ย ตำบักหุ่งใส่ปลาแดกตอนพี่น้อง ผู้ใดสมาสีปลาแดกตอนนำข่อยก็มาเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เลย อุ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ เบิ่ง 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 มาพี่น้องมากินนำกัน คลิปนี้ก็ส่ำนี่ละเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พามาตำบักหุ่ง พามาทักทายเนาะ พอได้หายคิดฮอดคิดถึงกันเนาะ ก็บ่ได้ไปไสมาไส ก็เฮ็ดเวียกอยู่เฮือนนี่ล่ะพี่น้อง เจสสิก้าก็เฮ็ดการบ้านอยู่เบิดมื้อเนาะ เฮ็ดการบ้านแล้วก็เฮ็ดการบ้าน การบ้านแบบว่าเฮ็ด เรียนแล้วก็เฮ็ดการบ้านยามมื้อแลงนะ ก็บ่ค่อยได้ลงมาข้างล่างมาเฮ็ดวิดีโอปานใดเนาะ แมทธิวก็เล่นเกม เฮ็ดการบ้าน จักหน่อยก็ฮอดเวลาบ่ายโมงครูก็จะโทรมา แล้วก็เฮ็ดการบ้านเนาะ ส่วนพ่อน้องเจสสิก้าลาวก็ซ่อมแซมบ้านว่าซั่นซะ หม่องใดทาสี หม่องใดสิทาสี หม่องใดสิซ่อมสิแซม หม่องใดสิเฮ็ด อิหยังล่ะ ไอ้นั่นล่ะที่ข้อยพาไปเบิ่งลาวเฮ็ดนั่นล่ะ ลาวไปซ่อมหลังคา พอดีหลังคาที่เฮ็ดใหม่น่ะ มันน้ำมันบ่ไหล บัดมันก็ลงบ่ถืกหม่องอะนะพี่น้อง ลาวก็ไปให้เอาขยะออกหม่องฮูมันน่ะ <coughs> มันก็ไหลดีแหละเนาะ ตอนนี้ก็นี่ละพี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกนอกนั้นก็ช่วงนี้ก็คือข้อยเว้าให้ฟังล่ะพี่น้อง บ่ค่อยสำบายปานใดเนาะ บ่สำบายโต บ่สำบายตนก็นอนแหลกๆ แหลกๆ เฝ้าโทรทัศน์นั่นนะพี่น้อง มันแบบว่ามันปวดหัว มัวเก้ามัวสิบจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่ละ เว้าหลายมันสิยาวไปเรื่อย เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ ไปกินตำบักหุ่งนำกันพี่น้อง แซ่บแซ่บ